แม่หมู ซิมมึงบ่ ก้อยหมา
ก้อยดึกครับ ก้อยดึก นี่ไส้หมูตัน ไส้ตันหมูครับ
หมดไป โอเคบ่
บ่ยังหลาย
ยำพุดปัดพุดปัดดีเลยนะ มันไส้ใหญ่โพดว่ะ
คือเกี่ยวแล้ว
อันนี้ผู้คนครับ คน
เอา
ก้อยดึก
เอาไปคนนำกันสู่คน
คน
ผู้ดันแล้วมันผู้ไข่ผู้เจียว
เฮ็ดใส่ไฟหม้อแก๊สอยู่ติ
บ่ มันจั่งคือน่ะ
จั่งคือยามดึกๆ ติ
แม่น ซิมครับ
ผู้สาวยามมื้อ แต่หมดเลย
ยำปุดปัดปุดปัดดีบ่ อุ้ย ตำใส่บักแตง ตำไส้หมูตัน
บ่เปื่อย
มันบ่เปื่อยดอก ไส้
เฮ้ย ต้มเปื่อยจั่งใดเนาะ มันต้มกิน
บ่แม่นต้มงัวเนาะ
ซิม
เนี่ย
เอาเฮ็ดยำมื้อน่ะ
สำหรับข่อยคิดว่า
ซิมครับ ซิม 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 ซิม
เอาละพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ต้องมากมายนะครับ
อันนี้ อันนั้นอิหยังก็ 104 อะ
โอ้ย เอาละ เซาแล้ว
บ่ อันในอันน่ะแหม บ่าวตำหำตรงนั่นแหม
พ่อใหญ่ออด
เออ เนี่ย จำได้ดีตัวนี้แล้ว คันว่าบ่แม่น
แต่มันแท้ YouTube เลยนั่นก็ได้
ไคแน่บ่
คันไผบ่แซ่บแก่ไปพุ้นล่ะ
ติ
ถนนศรีจันทน์นี่ล่ะ
เอ้า คันว่าจั่งซั้นก็
ใส่สิรถพี่
เออ แม่นอยู่ ยังบ่คือไผเนาะ
มันบ่มีผู้ใด
ถิ่มลงเลยว่าติ ซักกินเหล้าว่าติ
โอ้ กินในโอ่งตัวเนี่ย
โอ้ เด็ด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  มีก้อยเด้อครับ เกี่ยวข้าวเฮาก็แล้ว เบิ่งแต่ท่าซอยหอมโลด ลาวตั้งใจแท้เด้ ผู้ใดอยากได้รถเกี่ยวข้าวติดต่อได้ครับ
บ่รับงาน
รับบ่ก็พี่
บ่
เดี๋ยวเกี่ยวหญ้า
ปีนี้เซารับแล้วสิ
เซาแล้ว
รถเกี่ยวข้าวบ้านม่วงครับ แต่ว่าบ่รับหมู่ปีเนี่ย
ข้ามปี ข้ามเสียงอีสานพุ้นแหล้ว
ซิมไส้หมูตัน
ปีหน้าวันที่ 25 มาเกี่ยวโลด
กำหนดเดือนบ่
เดือนนี้แหละ โอ้ เดือนว่าหั่น
เออ แต่ว่ามันบ่เปื่อยซอยมัน ธรรมดา
เนี่ย ยังบ่เปื่อย ใส่อะ
ใส่พอยำปุดปัดปุดปัดนี่ล่ะ กับตำบักแตงมันน่ะ มีแต่ไอ้ไม้น้อยกินจางเนาะ
เอาเข้าไปกิน
จานเนาะ
จานบ่
ออกมาสั่งมาใส่
ใส่บ่ญี่ปุ่น
อายิโนะโมะโต๊ะใส่ตั่ว บ่ใส่แซ่บติเนาะ
แหมมันก็ติดกันมาแล้ว
เสียดายแซ่บหลาย
มันจะก็ผิดกันแล้ว
มีอยู่ที่ผู้บ่กินผงชูรสอยู่เนี่ย เออนี่ล่ะไอ้วันนี่ล่ะนี่ล่ะที่เด็ดมันน่ะน้อยๆนี่ล่ะ
ลูกพวกใดดิ
เออ
มันโดดออกมาดิ
โอ้ยล่ะนี่เรียกอะไรเนี่ยมันไปคุยกับอันจ้างมันเก็บเนี่ยยางคนรถเกี่ยวเจ้า
เราเลยนะ
โอ้กินแต่ต้มกบใส่ผักกะแยงยามแลง
กบแปลก
เอาหมดบ่
บ่อันนี้ต้มนึง
ม่วนขนาด
เจ้าไม่ได้คนยางนะคนเจ้าตัวๆอยู่
แซ่บอยู่เลยคันต้มคันกบบ้านกบเอา
บ่ได้ยำบ่เดียวเบิ่งไอ้ชุยซอยเนี่ยพุ่นน่ะเทิงมือฮ้อนมือ
หมายหูแล้วเพี่
เอาข้างถือมีดนี่แม่บายแม่
ใบหูใบหูสร้างจิ
ใบหูผู้บอกแล้วเนาะโอ้ต้องชิมพุ่นแล้ว
ตัวปัวใช่ไหม
เฮ้ยหมดแล้ว
ต้องลองชิมเบิ่งรับรองจะติดใจ
รสเดียว
ใส่บ่ทดลองตาลาวน้ำไปจักหน่อยแน่
ครับโอ
เอาไว้
แม่นอยู่คิดว่าสิดอกว่าอ้อ
ผู้ใดบักกวน
บัดจูงออกจากเฮียนเพิ่นจูงอยู่บัดชี้ไปชี้ไปแฮงเลยเว้ย
ไม่ออกจากเดียวเลยมันคิดว่าสวย
บ่าวเฒ่าวันนี้มาพบกับอาจารย์ออด104ครับ เอ้าเจ้าว่าเจ้ากินหยังเนี่ยเอ้าข่อยก็ว่าแม่นหยังซั่นน่ะ
เราตับมันบ่แข็งไงค่อยหรอก
เอาไว้สี
อ๋อสุดยอดหอมข้าวคั่วบัดเนี่ย
เนี่ย
แล้วเป็นน้องอุ้มเนี่ย
บัวไปยากลุยทางนี้เลยเดี๋ยวเจ้าลัดไปโอ้ยเดี๋ยวสิฮอด
คั่วคั่วลาบ
คือยังดึงสิว
เกินแห้ง
ถูกแล้วเนี่ยมี
เรียกลงเลยนะจังได๋ก็บ่มุม
แต่หน้าย่างใดจอดเดียวสามเกียร์จังหวัดนะ
ได้กินแล้วตัวเนี่ยเฮาก็สีข้าวมื้อนี้ก็เลยนี่ล่ะนี่ข้าวไหม้ครับ
ก็เขาไม่ล่ะ
สีเขาแล้วก็เอาหนึ่งใส่ขวดได้ครับ
สีข้าวนี่ข้าวไหม้ครับ
เพราะว่าเจ้าของเขาชื่อว่าไม่นะก็เลยได้กินข้าวไหม้
โอ้
เอาไม่ มันแข็งแบบแต่เก่ามันก็หวาน นี่มันบ่มาโดด
โอ้ย พี่แม่
เกี่ยวกับอะไร อันนี้อยู่
เขามีช่อง YouTube ของเขาเด้
ผมเฮ็ดช่องด้วย
ผมเฮ็ดได้ช่องคลอดเดี๋ยวผมอะ
ช่องก็ติดอยู่อันหลังรถนั่นล่ะ
โอ้ มักแต่เลียเว้ยช่องคลอด <laughs> เอียะเอาหน้าว่ะ แสดงว่ามันเคยมีประสบการณ์
เอียะนี่ล่ะ
เว้ย ขนาดประตูเข้าหั้นสองคนนี่เว้ย มันบ่ได้ช่วย มันบ่ได้เอียแล้วว่าติ
โอ้ย เอียแล้ว โอ้ย เสียเลย นั่งเล่นตู้เบียร์ได้ไปรูดไปรูดมาตู้เบียร์ว่า เขาเลิกกัน
ปานผู้บ่าวผู้สาวเล่นกันเด้อ
เอานั่งเว้ากัน บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ นั่งเว้ากัน ฟังไปกันโด